แล้วเราก็ได้เนาะ ดอกนี้เอาแกงใส่ปลาย่าง ทุกท่านคะ เอาใส่ปลาย่างอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยผุดๆ นะ แกงใส่ปลาย่าง จู่ๆ ก็มาเนี่ย มันมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะ ปิดโหมดเครื่องบินแล้วจ้า ปิดโหมดเครื่องบินนะ มันมีแดดอยู่เลยอะ มันมาได้ยังไง งงเลยนะ มาทั้งเสียง มาทั้ง โอ้โห มันจะตกยาวไหม เหมือนเมื่อวานนี้แหละ เมื่อวานนี้ก็อย่างนี้แหละ คลื่นไม่ดีเลยเด้อทุกท่าน ดู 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 ตรงนู้นไม่มี ตรงนี้ไม่มี แล้วมันมาตรงไหน โอ้ ในเขา ในเขาก็มาข้างไหนอะ งง งง พี่น้องเอ้ย จะมาก็มานี่แหละ งงเง็ก งงเง็กเลยนะ อ้าว งงสิ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้โหลดคลิปไม่ทันได้อัดคลิปหรอก ฝนตก มันมืดตึ๊ดตื๋อ มืดตึ๊ดตื๋อนะ อันเนี้ยยังสว่างอยู่เลยอะ งงมากอะนะ พี่น้องเจ้าขา อยู่กับแอดไอ ไอก็จะลงแล้วเนาะ กำลังเถียงเรื่องนะ พจมานตั้งแม่นมบีแม่ แอมหม่อมแม่ ใช่ แม่นม B1 ได้ยินอยู่ แล้วใครมาตั้งแม่นม B2 มาไม่รู้ งงเหมือนกันอะนะ อันแม่นม B1 B2 ก็ไม่รู้นะ เออ สรุปแล้วบ้านพจมานทำไมมันวุ่นวาย <laughs> งงกับแม่นม B1 B2 อะ เออ เย็นนี้จะขึ้นคอนเทนต์ B1 B2 อะ แม่นม B1 B2 อะ งงอะนะ เนาะ ตอนแรกเราตั้งเป็นแม่ น่าจะเป็นพี่หญิงกลางแหละนะ พี่หญิงกลางอะตั้งนะ พี่หญิงกลางพี่จงอะแหละ เออ งงอะนะ ใช่ พจมานเรียกแม่นม B2 ว่าหม่อมแม่ หม่อมแม่ เออ ใช่เนาะ ประมาณเนี้ย แต่ใครมาเติมไม่รู้ แม่นม B1 B2 รู้ว่า เออ ร้อนเหนียวตัวเนอะทุกท่านค่ะ ฝนก็หยุด ไม่หยุดตกอะนะ นู่น มันมาทิศไหนเนาะ มาทิศเชียงใหม่อะเหรอ มาทิศตะวันตกเนาะ ทำไมมันแจ้งจางปางล่ะ เนี่ยมันงงอะนะ มา โอ้โห ก่อนจะมาแล้วลมซะ เออ งงอะ งงกับอากาศตรงนี้แล้วนู่น ก็มันแดดอยู่อะ แต่บ้านเราฝนตกอะ มันงงไหม ฮะ ตกอะ อ่ะ เบาแล้วนะ เบาแล้ว เบามาแล้ว มันจะตกมันก็ตกอะนะ นู่น ไม่ได้กี่ตัวเด้อ เมื่อวานก็เหมือนกัน เมื่อวานนี้โหลดคลิปอะนะ โหลดคลิปเอาไปไว้ ไปไว้ ไปไว้อะ ปล่อยวันละหนึ่งคลิปก็ไปแทนไว้แล้วหนึ่งคลิปประมาณเนี้ย เราต้องทำ <laughs> แสงแดด ฝนตก แดด เอาเนอะกระเจาะข่าวลัง เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวน่าจะมีอะไรเนาะ นู่นน่ะ มันตั้งเค้าอยู่นู่นแล้วอะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ อุ้ย อุ้ย นู่นน่ะ ตั้งเค้าอยู่แล้วอะ มันตก เมื่อวานนี้ก็ตก ตกแล้วทำไมมันร้อนไม่รู้นะ ประมาณเนี้ย เออ หาคนมาซ่อมหลังคายังไม่ได้เลยนะ น้องเขาติดงานอยู่นะ เนาะ แปลกนะ แน่ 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 ลุก ลุก นู่นน่ะ ดอกอัญชันเต็มเลยพี่น้องค่ะ ดอกอัญชันเก็บไปแล้วก็ขึ้นราหมดอะนะ ไม่อยากจะเก็บแล้ว ไปดูทิศนู่นสิ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง ถึงว่า นี่เลย พี่น้องเจ้าขา อยู่ตรงเนี้ยนะ ที่มันตกมาตึ้มตึ้มตึ้มเนี่ยนะ นี่เลย อยู่แค่บนหัวเนี่ยนะ อยู่ตรงบนหลังคาเราเนี่ย โอ้ย จะวิ่งไปนู่นก็ไม่ได้นะ เปียกอยู่เด้อ ผมนะ ผมเผ้าเปียกอยู่เด้อ หิวข้าวก็หิวข้าวเด้อ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยเด้อ อ่ะ ให้ดูแค่นี้เด้อ กี่นาทีแล้วเนี่ย เพิ่งได้ 4 นาที เอา 8 นาทีไหม ฮะ ก็วันก่อนก็ไปสำนักงาน รู้ไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น เห็ดค่ะ เห็ดโคนค่ะ เห็ดโคนเล็กกับเห็ดโคนใหญ่นะ เละตุ้มเป๊ะค่ะ เห็นไม่ทัน เกิดตรงเนี้ย เห็ดที่เอาชุดแรกอะอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห พอไม่เห็นนะ โอ้โห เจ็บกระดองใจเลยอะ มันไม่ได้นะ ประมาณนี้ แดดมีอะ เริ่มมี ไม่มีแดดแล้วนะ เริ่มจะมาหนักแล้วนะทุกท่านคะ นี่เลย โอ้ เมื่อกี้เสียงดังเลย ดังจนฟังแอดอ้ายหรือใครตอบคอมเมนต์อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ ฟังเสียง โอ้โห ตกใจ ตกใจ เมื่อกี้ตกใจใหญ่เลย เห็นไหม ก็แค่เนี้ย ทำไมมันอะไรนักหนา โอ้ เยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่เยอะ เยอะเหมือนกันทุกท่านค่ะ เยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะ ไปดูนี่ อ้าว ไม่มีแสงแล้วอะ อยากจะดูลุงกิน เพิ่งหยุดนะเนี่ย เพิ่งหยุด แต่แป๊บๆ เดี๋ยวก็มา เชื่อเหอะ แป๊บๆ เดี๋ยวนางก็มาอีก เดี๋ยวก็ลงอีกอะ เชียงใหม่น่าจะลงแล้วนะ เชียงใหม่ลงแล้ว ฟังเสียงก็รู้ มาแล้ว บ้านเรามาแล้ว นั่นเลย ห่าใหญ่ๆ เลยนะ กานี่เราเอามาปลูกตะไคร้ตรงเนี้ยนะ ปลูกตะไคร้สองบ่อเลย สองบ่อเนี่ย มีประโยชน์นะ ว่าจะทำนี่แหละ ทำบ้านอีกหลังหนึ่งนู่นนะ สร้างโครงไว้ตรงนั้นละ อ้าว ลืมบันทิไปแจ้ง โอ้ยเนาะ มะนาวนู่น มะนาวก็ยังมีพอเหลือนะ เอาลงเป็นพันเลยอะ มันก็เบาโล่งแล้วสิเนาะ ไม่มีทุกท่านค่ะ ทุกทีตรงเนี้ยเป็นเห็ด เห็ดออกปีแรก เสาไฟฟ้าที่เรายกสมัยแต่ก่อนเนาะ มีแต่เราคนเดียวนะ เอามาใช้อะนะ เออ แพงด้วยซ้ำเนาะ นี่ปีเนี้ยตรงเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่หมดเลย วันก่อนนั้นน่ะเละตุ้มเป๊ะนะ ไปเจอข้างในเละตุ้มเป๊ะ แต่เห็ดโคนเล็กก็ออก เห็ดโคนเล็กก็พอจะมีอยู่เนาะ เห็ดโคนเล็กนั่นนะ อันนั้นคือเห็ดโคนเล็กอะนะ เล็กๆ มี เล็กๆ ก็มี นู่นน่ะมี แต่เราไม่ มันไม่มีเยอะเนาะ เราก็เลยไม่เก็บอะนะ โอ้ย มี มี มีนะคะ นู่นนะ นู่น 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 มีค่ะ เห็ดโคนเล็กนู่นนะ นั่นใช่เลย ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฝนจะลงมาไหม จะทันไหมเนี่ย จะทันไหม แต่ทุกทีเห็ดโคนใหญ่นะ เดี๋ยวจะรอดูเนาะ จะรอสักพักนะ เนี่ย ตรงเนี้ย อุ้ย นู่นแล้ว มีแล้ว เห็ดโคนใหญ่หรือเปล่า เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะ นี่เลย ใช่เลย เห็ดโคนใหญ่อะ วันก่อนไปสำนักงานมา มันก็เละตุ้มเป๊ะ อันนี้ก็เละแล้วนะ ถือว่าอันนี้เป็นเห็ดโคนใหญ่แล้วมันกลายพันธุ์ อันนี้คือเห็ดโคนนะทุกท่าน โดนแล้วนะ แต่ถ้าเรามาเจอตอนดอกตุ้มๆ มันนั่นนะ จะสวยและจะอ้วนมากอะนะ อันเนี้ยใช่เห็ดโคนเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยว เนี่ย ตรงเนี้ยใช่หมดในจอมปลวกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ จอมปลวกขึ้นตรงไหน เห็ดโคนขึ้นตรงนั้น อุ้ย เดี๋ยวไปดู คลื่นเนี่ย ตรงเนี้ยใช่หมดเลย บริเวณเนี้ยใช่หมดเนี่ย หนึ่งบาที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย โคนตรงนี้ก็ขึ้นนะ โคนจอมปลวกเนี่ยขึ้นหมดเลยทุกท่านค่ะ นี่ฝนตกตอนสิ้นเดือนนี่เห็นไหม เจอแล้วเนี่ย เนี่ย เจอแล้ว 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 เริ่มจะเจอแล้ว โอ้ ถ้ามันออกจริงก็ใครจะมาแย่งเราเก็บอะ สนุกมากนะ ไป เราไปก่อนที่ฝนจะลงมา ลงแล้ว ลงแล้ว ลงมาแล้วนะคะ ว่ายังไม่ทันขาดคำ ลงมาแล้วค่ะ ลงแล้วด้วย ลงมาแล้วด้วย นู่นเลย <laughs> ไปแวบไปที่นู่น ไปเอาเห็ดโคนก่อน อันนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมา ถ้าได้เยอะก็โอเค อย่างน้อยก็ต้มเค็มอะเนาะ ได้เนาะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปสวนค่ะ ไปสวนค่ะ เดินเลาะเลาะค่ะ ขอโทษนะคะทุกท่านค่ะ นี่เลย นานๆ จะโละมาตรงเนี้ยนะ โละ โละก็คือเลาะ เลาะก็คือโละ ใช่ไหม หญิงพจมาน โอ้โห มะเขือพวง มะเขือพวงนี่เลย นี่เลย เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อ้าว ลืมไปเก็บตรงนู้นนะ น่าจะแก่หมดแล้วนะ โอ้ยเนาะ เอ้ย อื้อหือ รกน่าดูเลยทุกท่านค่ะ รก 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 เนี่ย ตรงเนี้ยออกหมดเลยเนี่ย เห็ดอะ ออกหมดเลยพี่น้องค่ะ ตอนเนี้ยมันเหลืออะไร แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะทุกท่านค่ะ แต่ไปอีกนี้ก็เคยออกเนี่ย จอมปลวกใหญ่ๆ เนี่ยนะ อันนี้เลย นี่เลย บริเวณบ้านเรานี่ออกไปแล้วนะ เห็ดโคนเล็ก เออเหอ เล็ก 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 ออกแล้วค่ะ ฝนก็มาแล้วค่ะ และแล้วฝนก็มาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ปิดโหมดเครื่องบินเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเต็มเลยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวถ้าตกชุบๆ ไปเดี๋ยวจะมาดูอีกทีเนาะ บริเวณตรงนี้ออกหมดเลยนะคะ ใช่ เห็ดฟาง โอ้ย มันออกไปหมดแล้วที่นี่ นู่นนะนะ นู่นเลย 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 เห็นอยู่นะ เห็นอยู่ ไป อ่าฮะ ดูนะ ดูนะ เอ้า เขาปลูกมาปลูกนาตรงนี้แล้วเหรอ เราติดงานเขาว่าปลูกนาหลังบ้านหมดแล้วนะ นู่นเลยนะคะ ฝนตก ได้ยินไหมคะ ดีนะ เอาร่มมาด้วยนะ เนี่ยใบเพกา เดี๋ยวจะไปย้อมผ้านะ เดี๋ยววันที่ 14 นี่ดูเป็นยังไง เนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่ ครัวแต่ก่อนเรามาอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> แต่ตอนเนี้ย 2 ปีแล้วนะทุกท่านค่ะ 2 ปีแล้วแอมก็ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยนะ ครัวตรงนี้ก็ล่มนะ ที่ว่าล่มมาเก็บๆ อะ ที่มันรกๆ อะ ตรงนี้เดี๋ยวจะย้ายนะ เดี๋ยวมีเวลาและโอกาสแล้วจะย้ายแล้วนะ เห็นไหม สิ่งทุกอย่างดู ต้นมะกรูดเราอะนะ ลงแล้ว ลงแล้วนะ ทุกทีแถวเนี้ยเห็ดโคนหมดเลยทุกท่านค่ะ จะเป็นเห็ดโคนหมดเลย อือฮะ ยุงกัดค่ะ อ้าว นู่นนะ ฝนตกไม่ตกนะ รั้วหนามลวดอะ เต็ม มาแล้วเต็มเต็ม จะเอายังไงดี อุ้ย นู่นน่ะนะ เต็มเต็มเลย มาเต็มเต็มเลยทุกท่านคะ นู่นเลย นั่นดูบ้านดิ ทิ้งบ้านไปหลายวันนะ ขึ้นอีกสองหลังแล้วคะเนี่ยนะ นู่น อันนั้นก็เต็มแล้ว ทาสีเรียบร้อยสี่หลัง มันก็จะขึ้นเก้าหลังทีเดียวนะ ขึ้นเก้าหลังทีเดียวก็หยุด หยุดแล้วก็ไปขออนุญาตอีกนะ ในเทศบาลนะ อ่าฮะ อันนี้คือพายุนะคะทุกท่านคะ พายุมาแล้ว จะให้ดูพายุเป็นยังไง มาเต็มเต็มเลยนะทุกท่านคะ พายุมาเต็มเต็ม นู่นไง เราบอกแล้ว บอกแล้วว่าพายุ ช่วงพายุ มาเก็บปูไหม ได้ยินไหมคะ อ้าว ทำไมเขาไม่ตัดล่ะตรงเนี้ย ตัดไปเลย เราไม่ได้หวง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นู่นบนเขาอะ อือฮะ ตัวอะไรเนาะเนี่ย ไปบินตรงเนี้ย เต็มอะไร ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ไป เอาแล้ว เอาเลยสิ ไป ตกแรงแล้วนะ อันนี้ถือว่าแรงแล้วนะ เราอยู่กลางสายฝนนะทุกท่านคะ อือหือ มา สวยมากเนาะ อันนี้ เนาะ ผลของ ไอ้ลูกชาเนาะสวยมากทุกท่านค่ะ ทำให้สวยอย่างนี้สวยมากเลย สวยค่ะเป็นพวงระยะเลยนะนั่น สวยหมดเลยว้าย กินได้ไหมเนาะ ใครกินได้บอกเด้อนี่ เป็นผลไม้ธรรมชาติอะมันจะให้พิษให้อะไรไหมเนี่ยสวยมากทุกท่านค่ะสวยมาก มันแก้วปลูกเองเด้อ ดูบนเขา ดูบนเขานู่นน่ะนะ น้ำเกี่ยว นะฮะ โอเคที่เราเดินมานี่มาเดินดูเห็ดโคนนะคะทุกท่านค่ะ ตามหาเห็ดโคนมันไม่มีนะคะมันไม่เหมือนเมืองนอกนะเมืองนอกทำไมเขาหาเก่งกันจังเลยแถวไหนอะ เอาแถวนี้แถวนี้ที่มันมีนะ เอาผลิดูตรงนี้ ตายแล้วพี่ๆเพื่อนๆค่ะ แถวที่มันออกทุกปีทุกปีไม่มีนะคะเนี่ยตรงคลึ้มๆเนี่ยนะ แต่ถ้ามันมีอ่ะอีก2 วันนู่นนะเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ตรงนี้วันนั้นที่เก็บเห็ดโคนเล็กแหละแล้วมันจะมีเห็ดโคนใหญ่ แทรกมาด้วยนะตามหลักก็เป็นเห็ดโคนใหญ่ออกก่อนเนาะ แล้วก็จะเป็นเห็ดโคนเล็กเนาะทุกท่านค่ะ เห็นไหมแอมแก้วเนี่ยเห็นไหม ดอกอัญชันเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ได้เก็บ ถ้าเราเก็บแล้วมันไม่มีที่ตากมันก็ขึ้นลานู่นนะขึ้นไป ต้นสนนู่นนะ นี่เลย นี่เลยยังไงยังไงเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะ ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้ว เริ่มจะหยุดแล้วนะคะได้กี่นาทีแล้ว เดินต้องนาน2 นานนะ เพิ่งได้เท่าไหร่ เพิ่งได้10 นาทีเองทุกท่านค่ะ ฮะโอ้ดูดอกยี่โถ ยี่โถปลูกเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ไปวัดไปวานะนี่ต้น เนี้ยนะซื้อมาปลูกนะต้นเท่าไหร่นะ ต้นเท่าไหร่นะนี่แตกกิ่งสาขาแล้วนะ แตกกิ่งมานี่แล้วนะนี่ ต้นอัญชันดอกอัญชันจะเต็มทำไมมีสีขาวไม่รู้ ใครเคยเห็นมั่งดอกอัญชันสีขาวมันกลายพันธุ์ของมันนะนี่นะ ต้นเดียวกันนะประมาณนี้นะ นู่นอันนี้ก็สีขาว สีขาวอันนี้สีขาวทั้งยวงเลยนะนู่น2-3 ดอกข้างบนนะใช่หมดเลย2 ดอก 2 ดอก 3 ดอกเป็นสีขาวหมดเลยสวยมาก สวยสีขาวบริสุทธิ์เลยนะนี่เลย นี่เลยนี่อีกดอกหนึ่งเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งเนี่ยข้างบนเนี่ยนะ ต้นเดียวกันนะเป็นสีม่วงอันนี้ก็เป็นสีม่วงต้นเดียวกัน แปลก เหมือนลูกพ่อแม่เดียวกันนิสัยไม่เหมือนกันประมาณนั้น นะตรงนี้มันมีนะ อันนี้เอาใส่กระถางไว้แรกๆอะนะ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นที่นั่งเล่นตรงเนี้ยนะ เป็นเขาเรียกอะไร สวนหย่อม แต่ตัวนี้ไม่หย่อมละ ไม่มีเวลาละ เป็นยูทูบเบอร์นะนี่ เนี่ย ถ้าเห็ดโคนออกเขาจะมาเฝ้ากันอยู่ตรงนี้นะ เขาไม่บอกเจ้าของหรอก แต่เราไม่ค่อยมีเวลาเห็นไหม ดอกอัญชัน ดกมาก ดอกอัญชัน ดกมาก ดกมาก นี่เลยนะ นี่เลย ช่วงทิ้งช่วงไปนิดหนึ่งเนี่ย เนี่ยกำลังเอาต้นชายามาปลูกตรงนี้ให้มันเป็นรั้วเนาะ เราไม่อยากไอ้ล้อมรั้วนะ ต้นทุนก็สูง เราไม่ชอบธรรมชาติเนาะ ฝั่งนู้นนะแต่ก่อนเราเอาไม้อันนั้นใส่อะไม้ระแนงอะที่เขาทำนี่แหละ หมดไปเป็น 2-3 หมื่นอะนะ นี่เลย อันนี้ตั้งแต่ปี57มาแล้วแหละฮะ ตั้งแต่ปี57มันก็อยู่มาหลายปีเนาะ หมด 8-9 ปีแหละ พอมาตอนนี้ละเอาสิ ต้นชายาก็ปลูกมาตลอดนะเนี่ย มันก็ไม่โตเนาะ อันนี้ก็โตแล้วนะ โตแล้ว มันก็แถวเนี้ยตลอด นี่ไงดอกนี่ไง นี่ไงดอกที่เราดึงมานั้นนะนี่ไง ดอกนี้เดี๋ยวเอาไปต้มไปแกงไงนะ อร่อย ผัดใส่ไข่ได้นะ ผัดใส่ไข่ก็ได้นะคะ ผัดใส่ไข่ได้นะ ประมาณนี้ โอ้โหเนาะ โอ้ยยังตกอีก ไม่หยุดหรอก ไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดนะคะ เล่นแล้วฝนไม่หยุดนะคะน้องห้างค่ะ ไม่มีหยุดเลย อ่าฮะ ไม่มีหยุดนะคะ นี่เลย โอ้ย นี่แหละผลของอยากได้คลิปมันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้องค่ะ ล่มขาล่มไป ไปคล้องกับอันนั้นอะไรนะ ขากล้องเรา ขาล่มอะนะ ขาล่มไปเกี่ยวกับขา กล้อง ขากล้องเกี่ยวกับขาล่มอะ โอ้โห นี่จะไปต้ม จิ้มน้ำพริกได้อะไรได้เนาะ ได้เยอะๆ หวานนะทุกท่าน หวานเป็นธรรมชาตินะ ทอดใส่ไข่ก็ได้ เนี่ยมีอีกแล้ว มีอีกแล้วนี่ นี่เห็นไหม เก็บตั้งแต่นู้นนะ กำลังมาเก็บรอบเนี้ยนะ ไม่มีเวลา โอ้ท่านค่ะ ที่เก็บตอนที่เขาหน้าบานก้านะ โอ้ย ตั้งแต่เดือนไหนแล้วนะ เดือนพฤษภาแล้วมั้ง นะ พฤษภามิถุนาอะไรประมาณนั้นนะ ก่อน โน่นนะ พฤษภา พฤษภาแล้วมั้ง เนี่ยได้เยอะเลย ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย เดี๋ยวไปดูข้างในนะจะมีอีกนะ ได้เยอะเลย ได้เยอะ เนี่ยต้นชายาตลอดนะ ถ้าต้นชายาโตมาแล้วก็ ต้นอื่นมันก็ไม่ออกแล้วนะ ต้นหญ้าอะไรเนี่ย อันนี้ขายให้เขาเนาะ เขาไม่มาดูแลนะ ปีนี้เขาไม่มาดูแล ก็เลยเป็นอย่างนี้ เอาที่ตะวันตกมีแสงแดดแล้ว เย้เย้เย้ แดดออกมาแล้ว นิดนึง ประมาณเนี้ยเนาะ อ่าฮะ ไป เดินไป ได้กี่นาทีแล้ว โอ้ย 15 นาทีแล้วทุกท่านคะ ได้ 15 นาทีแล้ว โอ้ย เจอดอก ดอกอะไร เขาเรียกอะไร แถวทางเหนือเขาเรียกดอกสลิดคาเนาะ ดอกสลิดคาประมาณนั้นนะ เขาเรียกอะไร แถวภาคกลางเขาเรียกดอกอะไร ดอกอะไรบอกมาเด้อ ภาคกลางหรือภาคไหนๆ เด้อ ภาคอีสานอะไรตรงไหนก็ได้เนาะ ประมาณเนี้ยนะ นี่เลย ที่จริงไม่มีเวลาหรอก มาเดินดูนู่นดูเนี่ยนะ แล้วก็เก็บคลิปเอาไปลง ลงบ้านเล็กเด้อทุกท่านค่ะ ลงบ้านเล็ก บ้านเล็กก็ไม่อยากขึ้น มันเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวงานเข้าอีกนะ มันก็จะมีงานเข้าอีกนะ งานสำนักงานก็ยังไม่จบนะทุกท่านค่ะ มันก็จะค่อยๆ ทำไปเนาะ บ้านหลังเล็ก ถ้ามันส่งงานแล้วก็จะปรับเปลี่ยนเนาะ แต่ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนไม่ได้ เรายังไม่รู้จุดอะนะ แล้วเราก็จะระดมตรงนั้นอะเนาะ มีอะไรเราก็จะไประดมตรงนั้นนะ โอ้ย ร่วงจากมือได้ไง กำลังเด็ดก็ยากลำบากแสนเข็ญนะ ร่วงเลยนะ เก็บตามเก็บค่ะ โอ้ย เก็บแล้วเก็บแล้วปะ ไปเก็บด้านในเนาะ ประมาณแม้บนเขา บนเขาเห็นไหม นู่นน่ะ แต่ทางนู้นน่ะยังนะ แต่บ้านเราเต็มๆ อันตรงนั้นมีเขื่อนนะ ตรงที่มันนั่น ในมืดๆ นะ ตรงเนี้ยมีเขื่อน เขื่อนอยู่ตรงเนี้ย 10 กิโลนะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ แอมก็ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคน FC นะคะ ก็มีใครเข้ามามั่งนะ ช่องนี้ก็มีนะ อย่างน้อยก็พจนี เอ้ย พจมาน ลูกสาวพจมาน หญิงพจมาน แล้วก็บางทีก็คุณย่า หม่อมย่าเนาะ หม่อมย่าทวดสายทอง ก็ป้าตี้เนาะ ที่มาประจำอะนะ แล้วก็มีใครเนาะ แมวยิ้ม แมวยิ้มก็เริ่มมาละ เออ ทั้งวันเลยเนาะ ประมาณเนี้ยเนาะ ก็ป้าตีก็มีหญิงชบาเนี่ย หญิงติ๋วก็มานะคะ บางทีก็นู่น แอดพรไพศาลก็เข้ามานะ ใครเข้ามาเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บางทีก็ผู้หมวดยุทธ หรือว่าใครๆ ทุกกำลังใจแล้วนะ ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะ น้องก็บอกตลอดวันนะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะ แอดลุงแก้วขอลงไลฟ์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้โชคดีตลอดไปนะคะ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวของทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทั้งวี่ทั้งวันพี่น้องขา เมาเลยนะคะ ดูเอานะคะ ดูเอาเลยค่ะ หมดวี่หมดวันนะคะ ดูเอา ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ มาแล้ว 2 วันแล้วนะ 2 วันเข้าวันที่ 3 วันนี้แล้ว เออ วันที่ 3 แล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นยังไง ที่อื่นเป็นยังไงมั่งคะ ลำพูนค่ะ ลำพูน ดูนะคะ ดู ดู ดูเอา มันไม่มีแสงแดดเลยนะคะ จะไปทางไหนก็ไม่ได้นะ เงียบกริบ เงียบกริบนะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็มาอีก ประมาณนี้นะคะ ให้ดูเอาว่าตกปรอยๆ เป็นยังไง แสนจะรำคาญนะ มันเท่าที่ก็รำคาญนะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว ประมาณเนี้ย ไม่ นู่นน่ะนะ นี่เลย ตกเปาะแปะเปาะแปะ เดี๋ยวก็แรง เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป ประมาณเนี้ยเนาะ ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ ใบกล้วยดิ ใบกล้วยเปียกหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเปียกหมดค่ะ ดูท้องฟ้าทุกทิศทุกทางเลยนะคะ นู่นนะ ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ นู่น เครื่องบินก็เข้าเมฆไปตามระเบียบนู่นน่ะนะ ไปดูนะคะว่ามันทิศไหนมันมีนะ นู่นเลย เห็นไหม รอบทิศรอบทางเห็นไหมคะ ไม่มีนะ ไม่มีที่จะหยุดเลยนะ ตอนเนี้ยกางร่มนะคะ กางนี้กางร่ม มาดูเอา วันที่ 3 แล้วนะทุกท่านค่ะ ดูบนเขานะคะ ดูบนเขานู่นน่ะนะ ดูบนเขานะคะ เป็นยังไง ถนนเงียบกริบเงียบกริบนะ ไม่มีใครเดิน ไม่มีใครเดินใครเหินเลยนะ ดูบนเขามืดตึ๊ดเต๋อนะ เนี่ยบรรยากาศ นอนอยู่กับบ้านน่ะละ ประมาณนี้นะ นู่นเลยนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ตรงนั้นค่ะ รอบทิศรอบทางเลยนะ นู่น เป็นอย่างนี้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆฝนนะ นู่นเลย นี่เลย ที่อื่นเป็นยังไงมั่งเนาะ นี่เลย นี่เลย เหมือนจะเอามือคว้าลงมาได้นะ ประมาณนี้นะคะ นู่นนะ บนเขานู่นนะ ช่องว่างตรงนั้นนะ ช่องว่างตรงนั้นเห็นไหม ก็จะไปขาเขื่อนนะ ดูด้วยบนหลังเขาอะ บนหลังเขาที่ใกล้ๆ เขื่อนน่ะนะ ดูเอาพี่น้องค่ะ ตรงนู้นอะ ปกคลุมไปหมดแล้วนะ ด้วยเมฆนะคะ นู่นนะ บนเขาก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ปกคลุมไปหมดนะคะ คลุมไปหมดนะ ด้วยเมฆนะคะ ตรงนั้นค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ตกรินๆ นะไง ถือร่มนะคะ ถือร่มมาด้วย เก็บภาพไปด้วยนะ ดูเอานะคะ นู่น เชียงใหม่ก็มีช่องว่างนะ ประมาณนี้นะ น่าจะลงหลังจากบ้านเรา หลังจากบ้านเราตกไปแล้วนะ เชียงใหม่กับลำพูนไม่ไกลกันนะทุกท่านค่ะ แต่ลำพูนตกเอา ตกเอาทั้งวี่ทั้งวันน่ะนะ ดูเอา ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ นู่นเลย โอ้ย เดี๋ยวเก็บผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บผักบุ้งนะคะ ดูเขาอะ บนเขาอะ ดูนะ บนเขาตรึมเลย นั่นเลย ไม่เหลือนะ นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลย ขมุกขมัวเหมือนกับมืดอะนะ ที่จริงไม่มืดหรอก ไม่มืดเลย โอ้ย รถไถยังเปิดไฟเลยทุกท่านค่ะ มืดไม่มืดนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันทุกท่านค่ะ เป็นซะอย่างนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศไปพลางๆ นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะ เราไม่ได้เก็บมา เดี๋ยวออกมาเก็บบรรยากาศเนาะ เมมโมรี่เต็มนะคะทุกท่านค่ะ ก็วันนี้ก็เริ่มนะ เริ่มล้างห้องโทรศัพท์นะ ในเครื่องของเรานะ จะได้เก็บบรรยากาศมาฝากกันทุกท่านด้วยเนาะ หลายวันติดงานนะ ติดงานนู่นงานนี่นะทุกท่านค่ะ นี่เลย เห็นไหม โอเคนะคะ ดูเอา ว่าอยู่ตรงไหนมันมีความสุขก็อยู่ตรงนั้นนะคะทุกท่านคะ เห็นไหม มันฤดูของเขาแล้วเนาะ เขาเรียกฤดูกาลนะคะ ดูดอกไม้ ปลูกเองนะคะ ปลูกเอง เอามาปลูกเองค่ะ ปลูกตลอดแนวแต่เหลือต้นเดียวแค่นี้นะคะ ก็ตามนั้นนะ เขาไม่เอาก็ตามนั้นนะ เดี๋ยวจะหาเวลา หาเห็ดเนาะ หาเห็ด เห็ดโคนนะ ทุกปีมันจะมีแถวนี้นะ แถวนี้นะ อ่ะ เตลิดหาเห็ดโคนดีกว่านะทุกท่าน ไปตลาดนะคะ ไปตลาด ไข่หมด ไข่หมด เนี่ย ทุกทีจะมีแถวนี้นะ แถวนี้เต็มไปหมดนะคะ แถวนี้จะมีเห็ด มีหมดแล้วแหละ ทุกนี้ โอ้ยเนาะ รั้วพัง เราไปตามดูว่าที่มันเคยออกมันจะมีไหม ป่าดงดิบแถวเนี้ยมีหมด